สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้ผมขอนำหนังสือชื่อเรื่องที่น่าสนใจของทันตแพทย์สม สุจิรา ชื่อว่า The Miracle ศรัทธาหรืองมงาย ซึ่งเป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร เนื้อหาหลักๆ คือการที่คุณหมอได้นำศาสตร์ทางเลือก และความเชื่อที่คนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดี มาวิเคราะห์โดยผสมกับประสบการณ์ส่วนตัวที่เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักปฏิบัติธรรมว่ามีอะไรบ้าง และมันมีหลักการที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ เพราะอะไร โดยศาสตร์แรกที่คุณหมอเล่าได้แก่ ศาสตร์พยากรณ์ ศาสตร์พยากรณ์เป็นศาสตร์ที่ทำนายทายทักอนาคต ผ่านนรลักษศาสตร์ หรือโง่เฮง หัตถศาสตร์หรือลายมือ และโหราศาสตร์ หรือการดูวันเดือนปีและเวลาเกิด ส่วนนี้นะครับเป็นเหมือนการนำเกร็ดความรู้กว้างๆของแต่ละสาขามาบอกเล่า อาจมีพูดถึงการดูลายมือเยอะสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมากนัก สรุปไว้คร่าวๆได้ว่า หลายศาสนาไม่ได้ให้ค่ากับการพยากรณ์สักเท่าไหร่ หากมองว่าการทำนายเป็นเหมือนการหาที่ปรึกษา หรือผู้ช่วยเหลือทางจิตวิทยา เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการใช้ชีวิตก็พอจะได้อยู่เหมือนกัน แต่ควรเลือกที่เขาช่วยให้เกิดกำลังใจและปัญญามากกว่าเพียงแค่หาทางลัดที่งมงายก็พอนะครับ ศาสตร์ต่อมาได้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บทนี้ส่วนตัวคุณหมอมีความศรัทธามาก เพราะเชื่อว่าตัวเองมีประสบการณ์ตรงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ โดยมีการเล่าถึงท้าวมหาพรหม เอราวัณ พระบรมรูปทรงม้า หลวงพ่อโสธร และศาลหลักเมือง คุณหมอบอกว่าการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น การขอคู่ครอง ขอลูก ขอให้ได้สอบได้ หรือการขออื่นๆ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จนั้น เจ้าตัวต้องหมั่นสร้างบุญกุศลก่อน เพื่อช่วยให้สิ่งที่ขอสำเร็จผลเป็นจริงขึ้นมาได้ อีกทั้งต้องประกอบไปด้วยความเชื่อที่มั่นคงด้วย ต่อไปเป็นเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อล้วนมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ใช่เป็นเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ขนาดชาวตะวันตกที่เชื่อถือวิทยาศาสตร์มากกว่า ก็ยังมีเรื่องของความเชื่อปะปนอยู่ไม่น้อยเช่นกัน คุณหมอได้พูดถึงเรื่องของฤกษ์ยาม ปีชง การเปลี่ยนชื่อ ฮวงจุ้ย การสักยันต์ จิ้งจกทัก สุนัขหอน ส่วนนี้ของหนังสือสำหรับผมค่อนข้างเบาโหวงเลยทีเดียว เป็นการแค่ไปแตะๆตามหัวข้อ ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดแต่อย่างใด ถ้าเป็นเรื่องของลางสังหรณ์ เมื่ออ่านมาถึงบทที่เกี่ยวกับลางสังหรณ์ก็มีเรื่องอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมค่อนข้างมาก ลางสังหรณ์ต่างๆที่นำมาเล่าได้แก่ ฝันบอกเหตุ ตาเขม่น ลางก่อนตาย เดจาวู ที่มีการมาเกี่ยวข้องกับธรรมะ เนื่องจากลางทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นได้จากสภาวะของจิต ที่ว่ากันว่ามีข้อมูลบรรจุอยู่มากมายมหาศาล มากกว่าสมองเหลือคณานับ การหยั่งรู้สำหรับผู้ปฏิบัติจึงมิใช่เรื่องแปลกหรือมหัศจรรย์แต่อย่างใด ทั้งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดหรือมีอัตตาว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆเช่นกันนะครับ และคุณหมอก็เล่าเรื่องของบุญบาป เนื้อหาในบทนี้พูดถึงหลักธรรมแทบทั้งหมด อันได้แก่กฎแห่งกรรม ข้อมูลแห่งกรรม การแก้กรรม การปฏิบัติภาวนาคือการฟอกจิตให้บริสุทธิ์ และส่งผลให้เกิดสมาธิ สติ รวมทั้งปัญญา เมื่อปฏิบัติภาวนาอย่างต่อเนื่อง ถูกต้อง ก็จะสามารถเป็นต้นทางของทานและศีลที่บริสุทธิ์ จนครบถ้วนของการทำบุญ เนื้อหาจะให้น้ำหนักกับการสะสมบุญเพื่อช่วยเหลือ และเชื่อเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรและวิบากกรรม เพื่อการผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือสุดท้ายแล้วกรรมนั้นไม่ส่งผลอีกต่อไป ที่เรียกว่าอโหสิกรรมนั่นเองนะครับ คุณหมอยังได้เล่าเรื่องไสยศาสตร์อีกด้วย บทนี้ต้องขอยอมรับตรงๆว่าอ่านได้สนุกที่สุด เพราะเข้าใจได้ง่าย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผี วิญญาณ ซึ่งคุณหมอเองก็มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติของตัวเองมาเล่าให้อ่านถึง3เรื่อง ส่วนเรื่องคุณไสยที่เสกพวกตะปูเข้าท้อง เชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ที่โดนของ เป็นผู้ที่กลืนวัตถุต่างๆลงไปเอง ส่วนเสน่หยาแฝด ณหน้าทอง ฝังรูปฝังรอย คุณหมอก็ไม่ให้คุณค่าสักเท่าไหร่ เพราะเชื่อว่าหากผู้ใดดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ก็ไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลเลย ส่วนสุดท้ายคือการสะเดาะเคราะห์ น้ำมนต์ เครื่องรางของขลัง ก็เป็นการแบ่งรับแบ่งสู้ว่า วัตถุมงคลเหล่านี้ ในแง่หนึ่งก็มีผลทางจิตใจ แต่ถ้ามากเกินไปก็จะกลายเป็นความงมงาย ทำให้สูญเสียทั้งทรัพย์สิน เงินทอง หรือปัญญาได้อย่างไม่ยากเย็น 3 สุดยอดคาถาที่คุณหมอให้ไว้เพื่อสวดบ่อยๆ และเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองได้แก่ คาถาอิติปิโส คาถาพาหุง และคาถาชินบัญชร 3 คาถานี้นะครับ ลองสวดให้บ่อยๆดูเนาะ และสุดท้ายเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์หมายถึงเรื่องราวที่ไม่ปกติไม่สามารถอธิบายด้วยหลักเหตุและผลตามวิทยาศาสตร์เช่นหลวงปู่หลวงตาที่สามารถรู้ความคิดของลูกศิษย์ได้ตลอด การตายแล้วฟื้นที่พบได้ทั่วโลกหรือการป่วยจากโรคร้ายได้เองโดยไม่ได้ทำการรักษาใดๆหรือหากทำการรักษาก็ทำไปน้อยมาก สุดท้ายก็เป็นเรื่องของกระดูกอริยสงฆ์ที่กลายเป็นพระธาตุได้คุณหมอก็ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธในเรื่องนี้แต่ประการใด โดยสรุปหนังสือเล่มนี้ผมใช้เวลาอ่านไม่นานนัก คืออ่านได้เรื่อยๆจนจบใน1วัน ความจริงหนังสือยังนำเสนอแง่มุมที่น่าสนใจมากๆในสังคมไทยรวมทั้งทั่วโลกเพราะความลึกลับเป็นเรื่องของความเชื่อ ตราบใดที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ก็ทำให้เรื่องเหล่านี้ยังมีเสน่ห์น่าศึกษาน่าค้นคว้าหรือเป็นความหวังในวันที่มืดมนที่สุดในชีวิตก็ได้ แต่สำหรับผมน่าเสียดายไปนิดที่รู้สึกว่าเนื้อหาค่อนข้างเบาไปสักหน่อยถ้าคุณหมอสามารถเพิ่มตัวอย่างหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาเล่าได้มากกว่านี้หรือมีแง่มุมของงานวิจัยจากสถาบันใดๆมาเสริมในแต่ละหัวข้อก็จะทำให้เนื้อหามีความหนักแน่นและน่าติดตามมากขึ้นอย่างแน่นอน ยังไงก็ดีก็ถือว่าสามารถอ่านได้เพลินๆอีกเล่มหนึ่งนะครับเอาละครับขอบคุณมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ